เมนเทอร์บีของเราคือแพลวนี่ไป
ครับ
Exclusive ถามเขามาเองเลยที่งาน
เออ
Netflix ล่าสุดคือ Netflix เขามีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
อืม ว้าว
ทั้งหมดโอ้โหต้องนับขอนับนิ้วก่อนคือ 7 ซีรีส์
7 ซีรีส์เลย
1 หนัง 1 หนังไทยที่เขาร่วมจับมือกับ
ว้าว ว้าว
Netflix แล้วก็เตรียมฉายทางแพลตฟอร์ม
อืม
Netflix นี่เองซึ่งพี่บีน้ำทิพย์เนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในนักแสดงอุ้ยเห็นภาพ
อืม อา ยังไงเห็นภาพ
หลอนไหมเห็นภาพนี่คือภาพแรก
ไม่คือตอนแรกคือ พี่ทีมงานขยายภาพให้เต็มๆ <chuckles> มองไม่ชัด
ภาพผีเมื่อกี้ขอภาพผี
<chuckles> มันคือภาพผีใช่ไหมก่อนหน้านี้
เมื่อกี้เลย
คือภาพผีใช่ไหม
อ่ะเขา
เออ
โหอาถรรพ์จริงนะคะเนี่ยไปภาพผีไม่ได้เลย
ก็คืออาอ๋อนี่คือภาพผีใช่ไหมอ๋อ
<laughs> อันนี้ ภาพผี
เออ
อันนี้คือตัวอย่างแรกของซีรีส์ที่พี่บีเขากำลังจะเล่น
ๆว้าว
รับประกันความหลอนอย่างแน่นอนคือชื่อเรื่องก็คือใครต้องเคยแบบต้องคุ้นหูคุ้น
ได้ยิน เออ
หู
คุณหู
คุ้นตาด้วยน่าจะคุ้นตาถ้าเคยเห็นผีก็อาจจะคุ้นตาแต่ที่แน่นอนคืออยากให้ฟังจากปากของพี่บีเองเลย
อืม <chuckles> อืมเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าอะไรนะอังคารคลุมโปง
บอกเลยเลยไหมอังคารคุมโปงใช
นี่ไงอังคารคลุม่โปงซึ่งหลายคนจำได้ไหมหลายคนน่าจะแบบเคยรับฟังเกี่ยวกับรายการนี้อยู่มาเพราะว่าจะบอกเล่าพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อความหลอนเกี่ยวกับเรื่องของการเห็นผีซึ่งเดี๋ยวนี้เรื่องสิ่งลี้ลับหลายคนให้ความสนใจมากและก็คือตอนนี้คือถูกหยิบมาสร้างในแพลตฟอร์มของ
ใช่ค่ะ
Netflix แล้วเหรอโอ
ใช่ค่ะคือตอนนี้คืออย่างที่เห็นตรงหน้าจอนี้เนาะมันมีนักแสดงหลายท่านจริงๆ
้ ฮะ ว้าว
ที่มาร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วยคือเรื่อง
อันนี้พี่มะเดี่ยวใช่ไหม
ใช่อะคือพี่มะเดี่ยวเขาก็โอ้วันนี้พี่มีหลายท่านเลยเห็นปะคือพี่มะเดี่ยวเขาก็เป็นแบบตัวแกนนำจะเรียกว่าเป็นผู้กำกับ
เออๆๆ อืมเป็นผู้กำกับเป็นผู้กำกับอืม
คือเรื่องนี้มันมีผู้กำกับหลายคนมันไม่ได้มีแค่ผู้กำกับคนเดียวมันมีผู้กำกับทั้งหมดถึง8ท่านด้วยกันที่เห็นเดินออกมาเนี่ยแหละผู้กำกับ8 ท่าน
เออ อืม อา จ้ะอ๋อ
ใช่ค่ะผู้กำกับ8ท่านแล้ว
ว้าว
นักแสดงเยอะกว่านี้อีก
อีกเพียบเมื่อสักครู่เออ
นักแสดงอีกเพียบเลยซึ่งพี่บีเป็นหนึ่งในนั้นและคิดว่าเนี่ยในอังคารคุมโปงเนี่ยมันไม่น่าจะมีเรื่องหลอนแค่เรื่องเดียว
เออ ฮะ อืม
คาดว่าน่าจะมีเรื่องหลอนหลายเรื่องอันนี้เป็นการคาดการณ์ของอีฉัน
อืม เออ
<laughs> และนี่พี่บีค่ะพี่บีสวยมา
<chuckles> จ้ะเออ
กวันนั้นแต่ตัวจริงเนี่ยคือสวยยิ่งกว่า
เออแล้วพี่บีว่าไงบ้างคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องแรกผลงานชิ้นแรกที่มาร่วมกับ Netflix ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่น่าจะอันนี้มีพี่มีน้องมิวสิกด้วยมีเชื้อปลา
อืม เออโอ้โฮ
อุ๊ยอยากจะบอกจังบอกได้ไหม
เดี๋ยวนะ คือลุกของเชอปรางลุคนี้คือเผ็ดมาก
เผ็ดมาก
เออแล้วคือน่าจะไม่ใช่ธรรมดากับบทของเธอแน่นอน
ใช่
ปากแดงเสื้อแดงอืม อืมๆๆ
อันนี้คืออยากบอกจริงๆเลยนะว่า
ๆบอกเลย
ความเซอร์ไพรส์คือพี่มิวสิกกับพี่เชอปางอ่ะเขาได้เล่นเรื่องเดียวกันครั้งแรกคือปกติอ่ะเขาแบบอยู่ใน
อา
BNK เหมือนกันใช่ไหมแต่นี่คือครั้งแรกที่เขาจะแบบมาโดดเล่นซีรีส์หรืออะไรก็แล้วแต่เห็นเขาบอกว่าเขามีบทที่มันแบบสุดยอดมากจริงแต่อะไรก็แล้วแต่
อืมๆ อืม อืม
อีกคนหนึ่งที่น่าติดตามไม่ใช่น้อยเมนเทอร์บีอยากให้ไปฟังกันว่าเขา
อา
เล่นอะไรกันบ้างไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
ครับ
คือจริงๆแล้วซีรีส์อังคารคลุมโปงนะคะ ก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับหลอนๆเกี่ยวกับผีๆนะคะ ซึ่งบีเองเนี่ยเป็นแฟนคลับของ Netflix อยู่แล้ว เกี่ยวกับซีรีส์หรือว่าหนังที่เกี่ยวกับหนังผีอะค่ะแล้วก็ดีใจมากที่มันเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้นะคะ เรารู้สึกว่าเรื่องนี้รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรื่องมันจะแบบพลิกแพลงแล้วก็มันมีความแบบคลุมโปงสมชื่อแน่นอน
ต้องจับตามอง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะกับเรื่องนี้ของพี่บีที่กระโดดมาเล่นกับ Netflix เชื่อว่าฝีมือและก็นักแสดงร่วมกับที่เห็นมาหลอน 100% อย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ
แต่ใดๆก็แล้วแต่แม้เมื่อกี้พี่บีพูดถึงเรื่องของงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดพี่บีนี่เคยได้รับรางวัลงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดไปแล้วด้วย
ใช่ค่ะเคยได้รับคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่4แล้วก็เมื่อปีที่แล้วครั้งที่19ก็เข้าชิงรวมถึงอีกหลายๆครั้งหลายครั้งมากจริงๆ
ถูกไหม โอ้ เรียกว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันมากกับในส่วนของงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดและก็ในปีนี้นะฮะคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 20 นั้นนะครับผมมาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าใครนั้นจะเป็นผู้รับรางวัล